สมาร์ทโฟน อุปกรณ์ที่ทรงพลังที่สุดในการสื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่างไม่มีข้อสงสัย ลองมองไปรอบตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะไปทางไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะเห็นสมาร์ทโฟนอยู่ทุกที่ ผู้คนไม่ได้แค่โทรหากันอีกต่อไปแล้ว ทุกๆ วินาทีในทุกๆวัน ผู้คนต่างส่งข้อความ โพสต์วิดีโอ โพสต์รูป อัปเดตโซเชียลมีเดีย ด้วยซอฟต์แวร์ทรงประสิทธิภาพ ที่ทุกคนต่างมีเหมือนกันคือการติดต่อผ่านทางโซเชียล นี่คือโลกแบบที่เราอยู่ในปัจจุบัน โลกที่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ตลอดเวลาในทันที มันเป็นการปฏิวัติวิธีการสร้างความสัมพันธ์ วิธีที่เราอยู่ร่วมกัน และวิธีที่เราสื่อสารกัน คุณรู้ไหมว่าเทคโนโลยีก้าวหน้าไปไกลแค่ไหน ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เมื่อเทียบกับ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา ตอนนี้ทุกคนต่างมีเทคโนโลยีนั้นอยู่ในมือ ลองจินตนาการว่าคุณใช้เทคโนโลยีในมือถือนี้ เพื่อสร้างฐานธุรกิจให้เติบโตทั่วโลก เพื่อช่วยคนทั่วโลกได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ขอแนะนำ JMobile JMobile คือแอปทรงประสิทธิภาพที่ช่วยให้เราสื่อสารได้อย่างไร้ข้อจำกัด ไม่ว่าจะส่งข้อความ วิดีโอเชิญชวน และวิดีโอที่คมชัดแบบภาพยนตร์ พร้อมลิงก์ที่จะดึงลูกค้ากลับมาสั่งซื้อสินค้าในร้านค้าของคุณ JMobile ถูกคิดค้นขึ้นเพื่อช่วยให้คุณยกระดับการทำตลาดในมือถือ เพื่อให้คุณใช้ประโยชน์จากการแชร์เรื่องราวของคุณด้วยวิธีที่แสนง่ายแต่ดูมีสไตล์ แอปทรงประสิทธิภาพที่จะช่วยให้คุณสร้างธุรกิจได้ในทุกที่ JMobile จะส่งข้อความแจ้งเตือนแทบจะครบทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องรู้ เพื่อให้คุณได้ทำงานอย่างเป็นระบบ และติดตามธุรกิจได้อย่างทันท่วงที เชื่อมต่อโดยตรงไปที่โซเชียลมีเดียของคุณ แค่ล็อกอินเข้าไปก็ได้รับข้อมูลอัปเดตแบบเรียลไทม์เพื่อนำคุณมุ่งตรงสู่ความสำเร็จในการสร้างความเติบโตให้กับธุรกิจ Jeunesse พร้อมติดตามผู้มุ่งหวังได้อย่างง่ายดายด้วยเครื่องมือและทรัพยากรที่พร้อมสรรพเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส เราคือ Generation Young เราคือ Jeunesse
Say my name.